สามสองหนึ่ง action
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มหกนะครับ
ฟกด
วันนี้เรามาทำอะไรครับผม
บาทวัด
ใช่เรามาทำจิตอาสา งานกลุ่มของเรานะครับผม ตอนแรกเราก็คิดว่า เอ้ย จะไปไหนดีอ่ะสุดท้ายเราลงมติมาที่วัดนี้ ชื่อวัดอะไรครับ
วัด
วัดวัดอะไรวะวัดโพธิ์ศพนะครับผม ครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มาทำเราก็จะมากวาดวัดกัน ครับ ครับ ครับอะไรครับผม
กวาดกันเลยดีกว่า
ครับ ครับ ครับผมเย้ เฮ้ย ไม่ไปกวาดวัดเหรอ เขาจับกันยังไงวะ
ว้าวพวกแกมาทำอะไรกันฮะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ชีวิตของชาวนา หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน เรามันภาคเพียรทำกิน สร้างทรัพย์สินบนพื้นดินไทย ทำนา หาเลี้ยงตัวทั้งสวนครัวมีทั่วไป พืชผักหมูปลา
ขยะ
ไก่
อ่ากวาดขยะ
มันไม่ยอมไป
ไอสัตว์เท้าโก
มันไม่
ตามชายบ้าน
อ๋อโทษโทษโทษ
เรามีน้ำใจไมตรีถือประเพณีที่มีมานาน ท้องถิ่นงานบุญสุนทานทุกครัวบ้านพร้อมกันร่วมใจ
ไอ้แบงค์เต่ามันอยู่
ชีวิต ขอผจญทั้งแดดฝนทนสู้ไป เราห่วงห่วงดินแดนไทย
กินแล้วหายเมาเนื้อ
เก็บเอาไว้เพื่อลูกหลานเรา
ไปซื้อถ่านกันไปไหน ซื้อถ่าน
เรามีน้ำ
อ่ะตรงนี้ใบไม้เยอะเหมือนกันครับผม แต่ไม่มีใครมากวาด ผมธีรพัฒน์นะครับ เลขที่เท่าไหร่จำไม่ได้ครับ อยู่กลุ่มหกมากวาดตรงนี้นะครับผม
เอาคะแนนคนเดียวเลยฮะ
โอ้โห โอ้โห รู้สึกสบายครับ ตรงนี้ร่ม ตรงนั้นร้อน โอ้โห สบายใจ
ประเพณีที่มีมานาน ท้องถิ่นงานบุญสุน ทานทุกตัวบ้านพร้อมกันร่วม
กวาดแรงๆดิ แรงดิ แรงกว่านี้
ชีวิต ขอผจญทั้งแดดฝนทนสู้ไป
เฮ้ย ตัดเตา ครับผมก็เสร็จภารกิจของเราในการกวาด ลานวัดบริเวณ บ่อเต่าของพวกเราเรียบร้อยแล้ว พวกเรากลุ่มหกก็ โอเคเสร็จกันหมดแล้ว ก็เดี๋ยวจะหาเวลามากวาดกันเรื่อยๆแล้วกัน แบบไม่ใช่งานเราก็จะมากวาดกันได้บุญดีรู้สึกภูมิใจครับที่
ได้ทำกับเพื่อน
ที่ ใช่
ได้ทำในกลุ่มด้วยกัน
โอเคครับ มีเหี้ยอะไรอะไร โอเคเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลาแล้วเราก็จะกลับบ้านครับผมไป ไม่ได้ไม่ต้องหรอก
ให้อ่านลงเต่าดิอ่านลงเต่า
มันเด็ดดังเลยมันไม่จับไอ้เหี้ย มันไม่จับไอ้เอิร์ธมันไล่ไก่ จริงๆแล้วอ่ะ
เขาบอกว่าแม่น้ำที่นี่มันมีประวัติ
เฮ้ยจริงเหรอ
ปี สองสี่เจ็ดแปดมีชาวบ้านพบเห็นพญานาค
จริงป่ะ
เออพญานาคเลยตัวแบบใหญ่ๆเลยนะ
สองสี่เจ็ดแปด ที่นี่เลยใช่ป่ะ
เอ้ยที่อื่นดิที่แม่น้ำโขง
เอาแล้ว
ไม่เกี่ยว
เอา
เออไอ้นั่นน่ะไม่เกี่ยวที่ที่กูจะพูดนี่คือปลาสวาย
อ๋อเอ้ยรู้ไหมปลาสวายอ่ะมันมีประวัตินะเว้ยรู้ไหมทำไมถึงเรียกปลาสวายจริงๆแล้วปลาเนี่ยมันเป็นปลาพระราชทานนี่คือเรื่องจริงเลยกูศึกษามาจากลาสเวกัสกูศึกษามาเอ้ย
อ่าอ่าอ่า
ถามชาวบ้านถามลุงครับอันนี้คือปลาอะไรครับลุงบอกอ๋ออันนี้คือปลาถวายมา
อืม อืม
อ่ะ เออแล้วเขาก็เพี้ยนกันไปเพี้ยนกันมาเป็นปลาสวาย
อืม
จริงๆกูก็ไม่รู้หรอก อืมก็ได้คิดว่าเฮ้ยเฮ้ยปลาสวายสวายเอ๊ะชื่อชื่อมันแปลกๆมันแปลว่าอะไรอะสวายเพี้ยนมาจากคำว่าถวายอันนี้คือเรื่องจริงกูศึกษามา
เออ อืม
แปลกๆเนาะ
อืม
มีโอนตินมั้ย
หมดอายุยังวะ
อืม
หมดอายุยังวะ
ก็ว่า
อร่อยดี
อืมดูปลาดิ นกมันกินได้ด้วยเหรอวะ
นกกินได้ไม่รู้อะแต่กูจะอ้วก ไอ้เหี้ย
มึงก็ยัดใส่ปากทำไมแหละหืม
อืม
เรามีน้ำใจไมตรีถือประเพณี
อ่ะอ่ะอันเนี้ยมันเป็นอาหารปลานะ อาหารปลา
อาหารปล่อย ว่ากูก็จะมา
แต่อันเนี้ยอาหารกู
อืม <laughs> นี่อาหารกู
อันเนี้ยอาหารกู
เอาไปกินซะลูก เอาไปกิน